สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเดินท่อ ก๊อกน้ำครับ เป็นเหล็กครับเอาเป็นเหล็ก พี วี ซี ไม่เอาครับเพราะจะเป็นเหล็ก ไปดูกันครับ นี่ครับ ก๊อกตัวนี้ครับเราจะ เราจะย้ายก๊อกตัวนี้ไป นี่ครับตามสายยางสีเขียวๆแล้วเราจะก็มาตั้งก๊อกตัวนี้ แยกเป็นสองก๊อกครับแล้วก็วางมาเรื่อยๆ วางมาเรื่อยครับ ตามสายยางสีเขียวๆมาครับ นี่ครับมาสิ้นสุดตรงนี้ แต่ทุกอย่างจะเอาเราจะเอาเป็นเหล็กครับเราจะไม่เอาไม่เอา พี วี ซี นะครับ เพื่อความแข็งแรงครับ นี่คือเราก็เริ่มถอดแล้วครับ ปิดน้ำแล้วเราเริ่มถอดก๊อกแล้วนะครับ ก็รื้อตอนนี้รื้อเสร็จแล้วเราเริ่มใส่ข้อต่อแล้วครับนี่ข้อต่อ ข้อต่อตัวใหม่นะครับ นี่ก็ทีมงานเรากำลัง ขันอยู่ครับ นี่ครับ มาวางที่นู่นแล้วครับนู่นครับ
อันนี้เอาอะไรเนี่ยสามทางหรือข้องอ
อันนี้สามทาง ตั้งขึ้นหันเดียวกันไปข้างเดียวกันกับข้องอ นี่ท่อนยาวครับ เต็มเส้นครับ เต็มเส้นไม่พอเราต่ออีกสามสิบเซน นี่ครับแล้วก็ต่อ ใช้แป๊บเดิมนะครับ มันจะต่อมานี่ ตรงนี้ นี่มารอแล้วครับมารอแล้ว วางท่อไปแล้วครับวางแป๊บไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่ก๊อก นี่ครับ แล้วก็ตอกเสาเนี่ย ตัวนี้คือเสาครับที่ที่ยึดไม่ให้ก๊อกมันโยก แล้วก็จะมีตัวยึดล็อกไม่ให้มันโยกครับให้มันอยู่กับที่ ถ้าเราไม่ยึดมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ถ้าเราไม่ยึดจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นก๊อกดิสโก้ครับก๊อกเต้น ครับ งานนี้ก็เสร็จงานแล้วครับ เสร็จครับ ใส่สายยางเปิดน้ำมาเรียบร้อยครับ นี่ครับน้ำไหล น้ำมาแล้ว นี่ครับ แล้วก็มีเหล็กยึดกันโยกครับ แข็งแรงครับ แล้วก็สวยงามครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชมคลิปให้จนจบก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ โอกาสหน้าฟ้าไม่เจอกันอีกคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ